ฟันของเด็กๆขาวสะอาดแล้วก็แข็งแรง เดี๋ยวเราจะมาดูการแปรงฟัน วันนี้มีการ์ตูนมาให้ดูนะคะให้เด็กๆตั้งใจดูว่าการแปรงฟัน ที่เห็นเขามีวิธีการแปรงฟันยังไงนะคะ พอได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ในช่วง
อ้าวดูกันเลยนะคะ
นี้ พี่จะมาถึงโรคชนิดหนึ่ง ซึ่งมักจะพบมากในวัยของน้องๆ
ได้ยินไหมเอ่ย
เราไปดูกันเลย
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ว้าว ลูกอมเยอะแยะเลย ทานแต่ลูกอมเดี๋ยวก็ปวดฟันหรอกลูก ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ น้องมุกชอบทานลูกอมอืมอืมลูกอมอร่อยจังเลย ทานเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ แม่คะน้องมุกปวดฟันค่ะ ทานแต่ลูกอมใส่ฟันผุแน่เลย แล้วฟันผุมันคืออะไรหรอคะ
น้องๆครับ ฟันผุก็คือโรคทางช่องปากชนิดหนึ่ง เมื่อเราทานอาหารเข้าไปแล้วไม่แปรงฟันทำความสะอาด นานๆไป ฟันของเราก็จะยิ่งป่วย จนกลายเป็นฟันผุที่ทำให้น้องมุกปวดฟันไงล่ะครับ แต่ถ้าน้องๆไม่อยากปวดฟันเหมือนน้องมุก พี่ฟันดีมีวิธี นั่นก็คือการแปรงฟันให้ถูกต้องไงล่ะครับ น้องๆเตรียมแปรงสีฟันและยาสีฟันพร้อมหรือยัง เราจะเริ่มแปรงกันแล้วนะ เริ่มจากฟันบนขวาด้านนอก ด้านนอก ฟันบนซ้ายด้านนอก ฟันบนซ้ายด้านใน ฟันหน้าบนด้านใน ฟันบนขวาด้านใน ฟันล่างขวาด้านนอก ฟันหน้าล่างด้านนอก ฟันล่างซ้ายด้านนอก ฟันล่างซ้ายด้านใน ฟันหน้าล่างด้านใน ฟันล่างขวาด้านใน ด้านบดเคี้ยวล่างขวา ด้านบดเคี้ยวล่างซ้าย ด้านบดเคี้ยวบนซ้าย ด้านบดเคี้ยวบนขวา สุดท้ายแล้วอย่าลืมแปรงที่ลิ้นด้วยนะครับ ยิ่งถ้าน้องๆทานผักผลไม้เป็นประจำ รับรองว่าฟันของน้องๆจะสะอาดปราศจากฟันผุอย่างแน่นอน ไม่ยากเลยใช่ไหมนะครับน้องๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพฟันกันด้วยนะครับ
เป็นไงคะ การแปรงฟันยากไหมเอ่ย อ่า ไม่ยาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีแปรงฟันที่พี่ฟันเมื่อกี้พูดอยู่ ว่าการแปรงฟันเขาแปรงกันยังไง เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ วิธีการแปรงฟันจะใช้วิธีขยับ อ่า ขยับ ปัดและกดดึงปัดยังไงนั้นมาดูที่สไลด์ของครูนะคะ วิธีแปรงฟันบน อ่า วิธีแปรงฟันบน การแปรงฟันกรามบนด้านแก้ม ด้านเพดานปากและฟัน ด้าน หน้าด้านริมฝีปากเราจะใช้วิธีขยับปัดนะคะ ให้เอียงแปรงสีฟันเข้าหาเหงือกประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ อ่า ก็คือเวลาเด็กๆแปรงฟันเด็กๆต้องหงายแปรงขึ้น อ่า วางขนแปรงที่รอยต่อระหว่างเหงือกและฟัน อ่า เดี๋ยวมาดูที่คุณครูนะคะ อ่า ดูให้ดีนะ เดี๋ยววันนี้จะมี อ่า ให้เด็กๆมาสาธิตวิธีแปรงฟันนะคะ อ่า ก่อน ตื่นเช้ามาเราแปรงฟัน พอเราเจอฟันตัวเองปุ๊บ เราต้องหยิบอุปกรณ์ของเราคืออันนี้อะไรคะ อ่า แปรงแก้วน้ำแล้วก็ยาสีฟัน อ่า เสร็จแล้วเราก็ทำยังไงก่อนถึงจะแปรงฟันได้ อ่าต้องบ้วนปากให้สะอาดก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ทำยังไงต่อคะ อ่าบีบยาสีฟันอันนี้สมมุติว่ามียาสีฟันแล้วเสร็จแล้วเราก็อ้าปากใช่ไหมคะอ้าปากเพื่อจะแปรงฟันขั้นตอนแรกก็คือต้องแปรงฟันไหนก่อน ที่พี่ฟันบอก พี่ฟันเขาบอกว่าต้องแปรงฟันบนก่อนอันนี้คือฟันบนวิธีแปรงเด็กๆต้องหงาย แปรงสีฟันขึ้นก่อนนะคะเสร็จแล้วเด็กๆต้องอ่าแปรงฟันบนด้านในก่อนโดยการเอียงแปรงนิดนึงแล้วก็ อ่า อ่าขยับปัดลงนะคะปัดเบาๆอ่าปัดลงพอปัดฟันด้านในเสร็จก็ต้องทำซ้ำ สี่ถึงห้า ครั้งอ่าเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องเปลี่ยนมาแปรงฟันบนด้านนอกอ่าฟันบนด้านนอกก็คือบริเวณนี้เด็กก็ปัดลงนะคะฟันของเราต้องปัดระหว่างเหงือกด้วยให้ถึงมาฟันนะคะอ่าทำสี่ห้าครั้ง อ่าเสร็จแล้วก็ย้ายไปทางไหนต่อ ย้ายไปอีกข้างหนึ่งนะคะแปรงไปเรื่อยๆปัดลงนะคะ อย่าถูถูถูอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเหงือกและฟันของเราจะย่นได้นะคะอ่า ปัดปัดลงปัดลงเสร็จแล้วก็มาปัดแปรงด้านฟันด้านนอกอ่าอันนี้ก็คือวิธีการแปรงฟันด้านบนนะคะอ่าเดี๋ยวมาดู วิธีแปรงฟัน ด้านต่อไปนะคะอ่า เสร็จแล้วเราแปรงฟัน ด้านในบนกับด้านนอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็มาแปรงฟันอันนี้พิธีทำฟันบนอ่าฟันบนก็คือแปรง ที่ฟันหน้าอ่าค่อยๆแปรงนะคะอย่างในภาพเด็กๆจะเห็นว่าอ่า อ่าการแปรงฟันด้านหน้าคือเด็กๆต้อง ปัดลงบางคนถูๆอย่างนี้ค่ะ อ่า บางคนถูๆอย่างนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เราต้องทำยังไง ปัดลงปัดลงช้าๆอ่าปัดลงปัดลง เพื่อเวลาบางทีเราทานอาหารใช่ไหมคะไอ้พวกเศษอาหารอะไรจะติดตามซอกฟันเด็กก็ต้องทำความสะอาดปัดลงให้ เบาๆนะคะเวลาปัด เวลาแปรงสีฟันแปรงเฉพาะฟันได้ไหม ไม่ได้ต้องแปรงตรงไหนด้วยคะ เหงือกอ่าคือ ปัดลงมาทั้งเหงือกและฟันนะคะอ่าเสร็จแล้วฟันตรงไหนอีกยังมีฟันตรงไหนอีกด้านบน ด้านในด้านในเด็กๆต้องตั้งแปรงอย่างนี้นะคะแล้วก็ ปัด ปัดลงอย่างนี้นะคะ ปัดลงเป็นการเขี่ยเศษอาหารหรือว่าขี้ฟันต่างๆออกนะคะอ่าอันนี้เสร็จขั้นตอนการแปรงฟันบน สรุปก็คือ เราต้องจับแปรงสีฟันเอียงเล็กน้อย แปรงฟันด้านในก่อน โดยการปัดลง เสร็จแล้วมาแปรงฟันด้านนอกอ่าปัดลง ทำอย่างนี้สองข้าง เสร็จแล้วก็มาปัดฟันหน้า อ่า ปัดฟันหน้า เสร็จแล้วก็ ไปแปรงด้านใน อ่า อย่างนี้นะคะ เข้าใจไหมเอ่ย พอจะทำได้ไหมคะ อ่ะยังไม่จบ เดี๋ยวเรามาดูการแปรงฟันล่างบ้างเอามาดูที่สไลด์ก่อนนะคะ อ่า การแปรงฟันกรามล่างด้านแก้มด้านลิ้นแล้วก็ฟันหน้าด้านริมฝีปากเราจะใช้วิธีขยับแล้วก็ปัดให้เอียงแปรงสีฟัน ทุกขั้นตอนทำเหมือนฟันอะไรคะ ฟันบนอ่า ก็ทำง่ายๆเลยเอียงแปรงแล้วก็แปรงด้านในเห็นไหมคะ อ่าแปรงปัดขึ้นเมื่อกี้เราปัดอะไรฟันบน ฟันบนปัดลงแต่ฟันล่างต้อง ปัดขึ้นอ่าปัดขึ้น อ่า ปัดขึ้นมาปัดขึ้นมาด้านในพอไปฟันล่างด้านนอกก็ปัดขึ้นนะคะ อ่าเสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งก็สลับไปอีกข้างหนึ่งอ่า ปัดขึ้นปัดขึ้นบางคนเนี่ยรีบรีบรีบเลยถูไปเลยถูไปเลยถูไปเลยเสร็จไหมคะ อ่าอันนั้นอาจจะสะอาดแต่สะอาดได้ไม่หมดแล้วก็ไม่ถูกวิธีเป็นการทำลายฟันของเด็กๆด้วยอ่าเสร็จที่ถูกก็คือต้องฟันล่างปัดขึ้น เสร็จแล้วก็ปัดด้านนอก อ่าเสร็จแล้วฟันหน้าฟันล่างก็ทำเหมือนเดิมก็คือ อันนี้ปัดขึ้น สุดท้ายก็ฟันด้านในแล้วก็ปัดอย่างนี้นะคะ อ่าเป็นไงฟันของเราก็จะสะอาดถ้าแปรงถูกวิธีวิธีจำง่ายๆก็คือฟันบนเวลาแปรงให้ปัด ปัดยังไงคะ ปัดลงเวลาแปรงฟันล่างก็ต้องปัดแปรง ขึ้นอ่าเราแปรงด้านไหนก่อน ด้านบนข้างในก่อนใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็แปรงข้างนอกอ่าต่อมาก็แปรง ด้านหน้าอ่าเสร็จแล้วก็ฟันหน้าแล้วก็ด้านในอ่าพอเสร็จข้างบนปุ๊บก็ลงมาแปรงฟันข้างล่างต่อก็ทำเหมือนกันเลยกับฟันข้างบนใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวมาดูต่อนะคะยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะ อ่าอันนี้เป็นการแปรงฟันด้านล่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะเสร็จแล้วฟันด้านบดเคี้ยวอ่าเมื่อกี้เราแปรงฟันด้านในพอมาถึงฟันด้านบดเคี้ยวกันบ้าง อ่าฟันด้านบดเคี้ยวของเด็กๆเราก็จะใช้ในการ ใช้แปรงถู อ่าถูแนวอย่างนี้ อ่าถูไปนะคะ ถูไป ทั้งสอง ทั้งสองข้างทั้งฟันบนและฟันล่างนะคะอ้าวอ่ากว้างๆหน่อย เดี๋ยวมองไม่เห็นอ่าถู อันนี้เขาเรียกว่าฟันอะไรนะคะ ฟันบดใช่ไหมคะฟันบดของเด็กๆใช้ทำเป็นไงคะ เคี้ยวอาหารอ่ะเราก็ทำความสะอาดผิวของฟันบดโดยการถูถูถูอย่างนี้นะคะอ่า ถูทั้งฟันบนและฟันล่างเสร็จแล้วสุดท้ายที่ต้องลืมไม่ได้คือต้องแปรงอะไรด้วยคะ แปรงอะไรคะ แปรงลิ้นอ่าเดี๋ยวมาดูสไลด์ของครูนะคะ เก็บก่อน การแปรงลิ้น เอ๊ะทำไมเราถึงต้องแปรงลิ้นคะ เพราะว่าอะไรคะ ลิ้นมันจะได้สะอาด แสดงว่าลิ้นของเราเป็นยังไง เวลาทานอาหารบางทีก็อาจจะมีพวกเชื้อโรคเศษอาหารซึมหรือว่าติดอยู่ที่ลิ้นอยู่การแปรงฟันขั้นตอนสุดท้ายเด็กๆต้องทำความสะอาดลิ้นด้วยโดยการใช้ขนแปรงสีฟันเนี่ยแหละค่ะถูเบาๆที่ลิ้นใช่ไหมคะอ่าเสร็จแล้ว จบการแปรงฟันเสร็จแล้วเด็กๆก็ บ้วนน้ำใช่ไหมคะอ่าเป็นการเสร็จการแปรงฟัน วันนี้ อ่าเด็กๆเรียนรู้วิธีแปรงฟันที่ถูกต้องแล้วถ้าจะออกมาทำให้เพื่อนๆดูสามารถจะทำได้ไหมคะ ใครทำได้บ้าง อ่ามีหลายคนเลยเดี๋ยวขอให้หนึ่งฤทัยมาก่อนอ่าหนึ่งฤทัย อ่าหนึ่งฤทัยปรบมือค่ะให้เพื่อนหน่อย วันนี้หนึ่งฤทัยจะมาสาธิตการแปรงฟันให้เพื่อนๆดูอ่าจะดูกันว่า ช่วย